ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็นคิวของ คุณธาตุดินนะคะ ก็จะมี มังกรพฤษภแล้วก็กันย์นะคะสำหรับดวงคนโสดสนิทนะที่เมย์จะทำให้ทุกเดือนเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดท่านไหนนะคะเป็นคนโสดนะโสดมาได้สักพักนึงแล้ว แล้วก็ อาจจะ รอหรือไม่รอรักเก่าก็ได้นะ ก็ดูได้นะคะ ถึงคุณยังรอรักเก่าคุณก็ดูได้นะ ก็โสดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนคุยแล้วเนี่ย คุณต้องไปดูคลิปความรักทั่วไปนะคะ เพราะว่าเมย์จะทำนายให้แล้วเนาะสำหรับคนมีคนคุยนะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้ว โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เริ่มจากคุณมังกรนะคะ มังกรเนี่ยเมย์ดูไว้ในเดือนที่แล้วนะคะ คุณน่าจะมีคนเข้ามานะ น่าจะมี ความรักดีๆเข้ามาแล้วแหละ ให้คุณได้เลือกนะคะ ถ้าท่านไหนที่มีคนเข้ามาแล้วนะเมย์มองว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยอาจจะเข้ามาพร้อมกันหลายคนนะคะ เนี่ยเพราะว่ามี energy ของ3ถ้วยนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหลายคนเนี่ยคุณยังเลือกไม่ได้นะในเดือนที่แล้วนะมี Eight of Swords มี The Hangman คือคุณยังไม่ได้ตัดสินใจจะเริ่มต้นกับใครคืออาจจะคุยก่อนอาจจะไม่ได้ให้สถานะใครเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณเองก็เหมือนกับไม่อยากจะผลีผลามนะอย่างที่เมย์บอกคนธาตุดินเนี่ยจะค่อนข้างสุขุมคุณจะไม่อยากที่จะไปให้สถานะใครแล้วก็ เราค่อยมาแบบพอไม่ถูกใจแล้วค่อยมาเลิกกันทีหลังอะไรเงี้ยคุณจะไม่ลักษณะนั้นคุณอยากจะดูให้แน่ก่อนนะคะบางท่านเนี่ยจะมองว่าราศีมังกรเนี่ยเป็นคนแบบว่าชอบคุยหลายคนอะไรเงี้ยแต่ว่าราศีมังกรเนี่ยเท่าที่ไม่รู้จักนะจะค่อนข้างชัดเจนเลยที่ว่าถ้ายังไม่ให้สถานะก็คือจะบอกเลยว่าเราคุยกันแบบไหนอะดังนั้นเมย์ก็ว่าไม่ผิดนะคะถ้าเกิดว่าคุณจะยังเลือก อยู่ว่าคนไหนจะเหมาะกับคุณที่สุดนะแต่ว่าอย่างที่คุณทำมาดีแล้วคืออย่าไปให้สถานะใครนะคะตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้เลือกนะในเดือนที่แล้วแบบว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณหลายคนนะ3ถ้วยแต่ว่าเมย์มองว่านะคะ ในเดือนเนี้ยนะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณน่าที่จะใกล้ที่จะรวบรวมข้อมูลได้แล้วแหละว่าคุณต้องการที่จะ commitment กับใครคุณอย่าไปตอบใครนะเพราะว่า Page of Swords เนี่ยมันหมายถึงว่าคนที่มองอนาคตที่สดใสแล้วก็พร้อมที่จะตัดสินใจนะว่าจะเลือกทางไหนนะคะสี่เหรียญเนี่ยมันขึ้นมาตอกย้ำ energy ของ3ถ้วยเลยว่าตอนนี้มีหลายคนนะคะที่คุณมองอยู่นะเนี่ยสำหรับคนโสดสนิทนะถ้าคนไหนมีคนคุยแล้วเนี่ยเมย์ไม่แนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะมันจะคนละเรื่องกันเลยนะคืออันนี้คือคนโสดไงยังไม่ได้ให้คอมมิชเมนต์ใครดังนั้นเนี่ยตอนนี้เมย์มองว่าคุณเดทหลายคนแหละนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยที่ไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยนะไพ่แบบนี้ขึ้นมามันคือลักษณะว่าตอนนี้คุณอยากจะทำงานนะคะคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องรับผิดชอบในชีวิตดังนั้นเนี่ย คุณไม่ได้สนใจนะคะในเรื่องความรักนะจริงๆ Hangman ก็คือว่ารอก่อนเรื่องรักนะ อันนี้สำหรับคนไม่สนใจความรักนะคะ แล้วมี3ถ้วยหมายถึงว่าคุณยัง enjoy ที่จะอยู่กับครอบครัวคุณอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยหน้าไพ่แบบนี้ขึ้นได้2แบบคือคนที่เปิดกว้างเรื่องความรักก็คือคุณจะมีคู่เดทได้เยอะแยะเลย ถ้าคนไหนยังไม่มีเข้ามานะคุณจะมีนะคะนะไพ่สามารถที่จะมีพลังงานได้ 1-3 เดือนเนาะคำทำนายอ่ะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่สนใจเรื่องความรักเนี่ยก็มองว่าคุณ น่าจะมีความสุขกับเพื่อนฝูงครอบครัวญาติมิตรแล้วก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการนะในชีวิตคุณนะดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณไม่มีเวลาให้ความรักนะแล้วก็ คุณมี ความต้องการที่ชัดเจนนะคะในชีวิตนะไพ่ Page of Swords มันก็หมายถึงว่าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรคุณยังไม่ต้องการความรักก็คือคุณก็ happy นะคะคุณตัดสินใจแล้วคุณจะมุ่งมั่นไปที่ครอบครัวแล้วก็งานอะไรแบบนี้นะก็แบ่งเป็น2พวกนะคะคือคนที่ เปิดโอกาสให้ความรักแล้วก็ไม่เปิดโอกาสคือเมย์มองว่าไพ่แบบนี้ลักษณะนี้คือคุณเลือกได้อะว่าคุณอยากได้แบบไหนอะถ้าคุณเปิดโอกาสคุณก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกเลยเพราะว่ามังกรนี่คือเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วแล้วคุณก็เป็นคนเก่งอะนะ เมื่อไรที่คุณเปิดโอกาสคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้เลือกอะนะคะ แต่ทีนี้เมย์ก็บอกนิดนึงละกันสำหรับคนที่มีหลายๆคนคุยอะก็ควรที่จะเลือกนะคะมีคอมมิชเมนต์ใครสักคนหนึ่งนะสำหรับพฤศจิกายนนี้นะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาแนะนำแล้วว่าสามารถจะตัดสินใจเลือกสักคนหนึ่งได้นะคะอนาคตจะสดใสนะคะ You deserve love นี่อันนี้น่าจะหมายถึงสำหรับคุณมังกรที่มองว่าตัวเองไม่อยากมีแฟนนะ Angels ก็เตือนนะคะถ้ามีคนดีๆเข้ามาก็ให้พิจารณานะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตนะคุณมีโอกาสที่จะมีคนรักได้ทั้งนั้นนะคะอย่าไปปิดกั้นตัวเองมากเกินไปนะ Angels ก็อยากจะสะกิดคุณมังกรนิดนึงว่าอย่าหยิ่งนักนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่อยากมีแฟนนะคะก็ประมาณนี้นะคะเป็นไพ่ที่ดีค่ะ positive หมดเลยนะก็สวยหล่อเลือกได้นะคะมังกรเดือนนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะสำหรับดวงความรักโสดสนิทนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพฤษภนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การทำนายดวงคนโสดสนิทนะคะถ้าคุณมีแฟนแล้วอ่ะไม่ต้องดูนะคลิปนี้สำหรับโสดสนิทนะคะ เนี่ยยินดีด้วยนะคะคุณพฤษภไพ่ขึ้นมาดีมากนะคะขึ้นมาเหมือนชาวกันย์ของเดือนที่แล้วเลยนะก็ ในเดือนที่แล้วอ่ะตัวคุณแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจเนาะเพราะว่าคุณยังแบบเหมือนกับว่ามันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณนึกถึงความรักเก่าที่ผิดหวังแล้วคุณก็เลยแบบไม่อยากมีใครนะคะคุณก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปนะคะในเดือนที่แล้วสำหรับราศีพฤษภนะ แต่ว่ามาเดือนนี้เนี่ยคุณสดใสมากเลยนะถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยไม่ได้คิดว่าอยากมีใครหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะที่สวรรค์จะส่งคนที่ใช่มาให้คุณนะคะดูซิมี The Lover นะแปลว่าคุณมีแนวโน้มจะเจอเนื้อคู่นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะไม่ว่าคุณจะ อธิษฐานถึงเขาหรือว่าคุณจะไม่ได้อธิษฐานถึงเขาก็ตามนะแต่เขาจะมานะคะดังนั้นเนี่ยให้คุณมองเลยนะถ้าคุณเจอใครที่มีลักษณะแบบเหมือนคนธาตุไฟนะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนธาตุไฟแต่ว่าเขาจะมีลักษณะที่คล้าย คนธาตุไฟนะคะก็คือกระฉับกระเฉงนะคะเก่งมั่นใจในตัวเองรูปร่างหน้าตาดีนะคะ จะมีบุคลิกที่เหมือนกับคนอายุน้อยนะแต่ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องอายุน้อยนะคะเขาอาจจะอายุมากแล้วก็ได้จะอายุมากกว่าคุณก็ได้แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ active คือจะเด่นชัดมากเลยอะคู่ของคุณคนนี้อะนะคะก็เวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณอะคุณจะสังเกตได้ทันทีเลยว่าเนี่ยคนนี้แหละที่จักรวาลส่งมานะเพราะว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากนะคะคือถ้าเข้ามาในชีวิตแล้วจะทำให้คุณรู้เลยว่าเขาสนใจคุณนะดังนั้นเนี่ย เมย์อยากจะแนะนำนะคะไพ่อยากจะแนะนำให้คุณเปิดโอกาสหน่อยนะถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้มองหาความรักหรือคุณจะยังรู้สึกว่าไม่พร้อมอ่ะแต่ว่าจักรวาลส่งมาแล้วดังนั้นก็คุยไปก่อนนะคะเพราะว่า เขาเป็นเนื้อคู่อะนะมันเป็น The Lover มานะคะมันดีมากนะคะที่จะได้ทำความรู้จักกับคนที่จักรวาลส่งมาให้แบบนี้นะคะพลังงานดีๆเนาะ The Sun ก็มานะคะหมายถึงว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ยความรักของคุณครั้งนี้ถ้าคุณได้เริ่มต้นเนี่ยนะมันจะสดใสนะคะเหมือนพระอาทิตย์เลยนะดังนั้นเมย์จึงอยากให้คุณ ลองเปิดโอกาสนิดนึงเนาะถ้าไม่ให้สถานะกันก็คุยกันไปก่อนนะคะแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ถ้าคุณยังไม่พร้อมแต่ว่าอย่าปิดโอกาสใส่คนคนนี้นะคะถ้าเขาเข้ามาในชีวิตนะคะและเมย์บอกนิดนึงว่าพลังงานของไพ่เนี่ยสามารถที่จะมีพลังงานได้ถึง 1-3 เดือนนะดังนั้นถ้าคุณยังไม่ได้เจอในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยใน 1-3 เดือนนี้ให้คุณมองหาคนในลักษณะที่เมย์บอกเลยนะเขาเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ ไพ่แตกต่างจากเดือนที่แล้วมากเลยนะเดือนที่แล้วคือคุณแบบ นึกถึงคนเก่าแล้วก็ไม่อยากเปิดใจนะแต่มาเดือนนี้เนี่ยเหมือนจักรวาลเขาให้รางวัลคุณนะคะว่าคนดีๆก็มีนะคะ คนดีๆที่มีมาก็เปิดโอกาสให้เขานะนี่มี energy ของ flirt นะคะก็คือว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะจีบคุณชัดอย่างที่เมย์บอกเป็นเหมือนลักษณะคนธาตุไฟอ่ะเขาจะทำให้คุณรู้เลยว่าเขาชอบคุณมากนะคะดังนั้นเนี่ย ดีใจด้วยนะคะคุณพฤษภที่จะได้รับโอกาสดีๆแล้วนะจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะคนที่ใช่นะดังนั้นให้คุณมองหานะคะคนที่มีบุคลิก อย่างที่เมย์บอกอะนะกระฉับกระเฉง มั่นใจในตัวเองรูปร่างหน้าตาดีทำงานเก่งแบบนี้นะถ้าเกิดเจอคนนี้ก็ลองเปิดโอกาสนะคะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไงเรามาเจอกันนะคะในเดือนหน้านะถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะแต่ถ้าคุณไปกับคนนี้แล้วก็ดีใจด้วยนะคะคุณก็ไปดูดวงความรักทั่วไปของเมย์ได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวกันย์นะคะเข้าสู่ช่องเมเม่ Channel นะคะวันนี้ดูดวงคนโสดสนิทนะคะ วันนี้ได้ไพ่มาหลายใบเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคุณกันท่านไหนนะคะที่เคยดูกับเมย์มาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะสำหรับดวงคนโสดสนิทอ่ะเมย์มองว่าเดือนนี้นะคุณน่ะจะต้องเลือกนะคะคนใดคนหนึ่งนะคะที่คุณคุยด้วยนะที่เข้ามาในเดือนที่แล้วนะคะมีพลังงานของ7ถ้วยอ่ะเมย์มองว่าเข้ามาหลายคนนะเพราะว่าเดือนที่แล้วคุณเสน่ห์แรงนะคะคุณกันณตอนนี้นะคะก็ พลังงานเนี้ยเมย์มองว่าเป็นพลังงานเก่าอะนะสิ่งที่ทำให้คุณลังเลใจก็เพราะว่าคุณคิดถึงความรักครั้งเก่าที่คุณเคยทุ่มเทให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะแล้วก็ลงท้ายด้วยบทสรุปที่คุณเจ็บปวดนะคะก็คือว่าเลิกลากันไปดังนั้นเนี่ยการที่คุณคุยหลายคนแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจอ่ะเพราะว่าคุณอยากจะเลือกดีๆไงว่าคุณจะเลือกใครดีใครที่เหมาะคุณใครที่จะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บแบบนี้อีกอะนะแต่เมย์ว่าคุณเลือกได้นะคะเพราะว่าคุณมีพลังงานของAce of Pentacles คือการเริ่มต้นนะคะความรักครั้งใหม่นะสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกได้อะนะแล้วก็คุณใช้ความกล้าหาญนะคะแล้วก็จิตใจเด็ดเดี่ยวแล้วก็คิดนะคะว่า ด้วยเหตุผลน่ะแล้วก็อารมณ์อะว่าคนไหนกันแน่ที่น่าจะเหมาะกับคุณที่น่าจะไปกันรอดอะนะ The Chariot แล้วคุณก็จะตัดสินใจถูกด้วยนะPage of Wands เมย์มองว่าคนที่คุณเลือกเนี่ยอาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟหรือว่าคนที่ลักษณะเหมือนธาตุไฟอะนะคะก็จะเป็นคน มี passion สูงนะมีความเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวอะนะคะเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องอายุน้อยก็ได้แต่ว่าเขาจะลักษณะคล่องตัวนะคะแล้วก็ชัดเจนนะรูปร่างหน้าตาดีเก่งนะคะเขาเข้ามาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเขาจีบคุณเขาจะจริงใจอะนะเขาจะบอกคุณเลยนะดังนั้นเมย์มองว่าคุณจะเลือกไปกับคนนี้นะคะอันนี้คือกรณีของคนที่ โสดสนิทจริงๆแล้วก็ไม่ได้นึกถึงความรักครั้งเก่าแล้วนะทีนี้หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้เนี่ยมันสามารถอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือเมย์มองว่าไม่แน่ว่าคุณกันเนี่ยอาจจะ ได้รับการติดต่อจากแฟนเก่านะคนใดคนหนึ่งของคุณนะคะที่เคยจบกันไปแล้วนะ ในอดีตเนี่ยมันเคยจบกันไปแล้วแล้วมันแบบมีลักษณะว่ามีคนนึงอ่ะให้มากกว่าอีกคนนึงก็คือเมย์มองว่าคุณเนี่ยน่าจะ ให้ความรักเขามากกว่านะคะในอดีตนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีตัวเลือกเยอะนะคุณสองคนถึงได้เลิกคุยกันไปหรือว่าเลิกรากันไปนะคะ ก็เขาจะกลับมานะเขากลับมานะคะทำให้คุณ ได้ตัดสินใจนะคะที่จะให้โอกาสเขานะเพราะว่ามีไพ่ Ace of Pentacles นะคนคนนี้อาจจะเป็นราศีธาตุไฟหรือว่าคนที่ลักษณะคล้ายคนธาตุไฟอย่างที่เมย์อธิบายไปแล้วนะคะดังนั้นเมย์จึงมองสองแบบว่าถ้าไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยมีตัวเลือกเยอะแล้วคุณก็จะตัดสินใจเลือกคบสักคนหนึ่งมีความไม่กับใครสักคนหนึ่งก็คือคนเก่านะคะในอดีตคุณอาจจะกลับมาขอโอกาสนะแล้วคุณสองคนจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ ลักษณะนี้คล้ายๆกับดวงของราศีเมษเลยนะคะก็คือว่าอาจจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ซึ่ง เมย์คิดว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะชอบนะไพ่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนรักเก่าที่คุณยังคิดถึงอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้แบบ มีความแค้นอะไรต่อกันมากมาย คุณอาจจะยังคิดถึงเขาอยู่ แล้วเขาก็อาจจะคิดถึงคุณ แล้วเขาจะกลับมาก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ 2 แบบเนาะ คนใหม่กับคนเก่านะคะ แล้วแต่สถานการณ์ past life relationship เอ๊ะแต่เมย์มีความรู้สึกว่า มันมีโอกาสสูงที่จะเป็นคนรักเก่านะคะที่ past life relationship ก็มานะคะ ก็คือว่าหมายถึงว่าคู่รักในอดีตชาติอะค่ะ อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้ที่เขาเคยเป็นเนื้อคู่คุณในชาติที่แล้วนะที่เขาได้กลับมาแล้วคุณก็เลือกเขาไงถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีคนให้คุณได้เลือกหลายคน แต่ว่าคุณก็ไปเลือกคนที่คุณเคยเป็นเนื้อคู่กันมาก่อนแล้วในชาติที่แล้วนะ หรืออาจจะหมายถึงคนรักเก่าที่เมย์พูดนะคะว่าเขาวนกลับมาที่เขาวนกลับมาหาคุณอีกรอบมันอาจจะหมายถึงว่าเขาและคุณเนี่ยมีความผูกพันกันมากนะตัดกันไม่ขาดนะคะ เพราะว่าความที่เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติกันนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณกันย์ดวงก็ดีนะคะ ก็สวยหล่อเลือกได้นะ ก็สำหรับธาตุดินทั้ง 3 ราศีนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงดีหมดเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยังไงก็กลับมาพบเจอกับเมย์ใหม่ได้ในเดือนหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ